ไม่เอากรรไกรอะ
ค่ะ สั่งฟิล์มกระจกกันเสือกนะคะ
กันมอง
<laughs> อ๋อกันมอง อันนี้เป็นiPhone 11 นะคะ เป็นเต็มจอนะคะ ไม่ต้องขึ้นหรอก เดี๋ยวแม่จัดการ นี่ค่ะเขาก็จะแถมอันนี้น่าจะเป็นผ้าใช่ไหมรวมกันไปแล้ว ส่วนอันนี้นะคะ
กระจก
เป็นกระจก เป็นแบบนี้ค่ะ
เราหันข้างนี้ มืด อุ้ย
นี่เป็นฟิล์มเต็มจอนะคะฟิล์มกระจก อันนี้น่าจะเป็นผ้า
ผ้ากับตัวเช็ดนั่นแหละนี่ไง โฟกัสอะ
อันนี้น่าจะเป็นผ้า
ทำเลยเหรอ
ชีสอย่างนี้นะคะ มีอะไรบ้าง นี่
ตัวแปะ เอาลมออก ข้างในมีผ้าไหม
ข้างในก็ต้องมีผ้าอยู่แล้วนี่ไง
มีผ้าน้ำแล้วก็ผ้าแห้ง
เดี๋ยวใช้ตอนไหนบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ อันนี้คือ iPhone 11 นะคะ จอแตกเราก็จะ เปลี่ยนกระจกนะคะ
ฝั่งนี้ไม่แตกง่ายกว่าเยอะ
มาแล้ว
ดึงเลยนี้ดึงได้เลย
นี่แตกเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็หา นี่ <laughs> ได้ปิ๊ก ดูก่อนนะคะจะแตกหรือเปล่า
ไม่
ไม่แตกใช่ไหม เริ่มแรกนะคะให้ใช้ผ้า เปลี่ยนแตกข้างป่ะเนี่ย
ไหนไม่ได้แตก
เนี่ย ขอบเนี่ย
ตรงขอบตรงนั้นมันบุบอะ iPhone 11 ชอบเป็นอย่างนี้
มันไม่ใช่หรอกหนูไปทำมา
นี่เขา request กันมาเยอะ
request อะไรเรานี่เห็นปะ
อันนั้นไม่ได้แตกมันบุบลงไป
มันไม่ได้บุบนี่เห็นปะนี่
มันบุ
จริงว่า
บ มันบุบ
เหรอ
สีแล้วสีมันก็หลุดด้วย ไม่มีแตก
ดูไม่แตก
จอไม่แตกขอบแค่บุบ
ดูสิ วิธีการคือเราต้องใช้ผ้า
แค่นี้ก็ไม่สามารถมี
ใช้ผ้าเปียกก่อนใช่ไหม
ผ้าเปียกก่อน
ผ้าเปียกก่อน เอา
ฉีกอะไรของแม่
เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ฉีกตรงไหน นึกว่าจะฉีกง่ายนะ เดี๋ยวขาดไปแล้วมั้งเนี่ย
ผ้าเปียกไม่ค่ะมันเหนียว
เหนียวเหรอ เราก็เช็ดใช่ไหม
จอฉันจอบอกจอฉัน
ต้องรอมันแห้งไหมหรือว่าเอา
ใช้ผ้านี้เช็ด อย่ากดแรงนะจอแตก อุ้ยจอขูด
เจอขูดน่าสงสารเหลือเกินไม่เอาอะไรร้องด้วยนะครับ เต็มที่เลยนะครับ เช็ดละเอียดมากๆเลย ต่อมา
ผ้าแห้ง
ผ้าแห้งสะบัดผ้าก่อนเมื่อกี้เช็ด <laughs> อันนี้มือใหม่เปลี่ยนกระจกอันนี้เป็นกระจกอะไรนะ
ผ้าอะไรสะบัดเดี๋ยว ถ้ามีฝุ่นใช้อันนี้ กันมอง
กันมองนะเขาบอกว่าเป็นกระจกกันเสือก คือยังไงอะเป็น
เรามองได้คนเดียวคนข้างๆเขาก็มองมาไม่ได้เพราะว่ามันมืด
อ๋อคนข้างๆมองไม่ได้เหรอ
ใช้นี้ด้วยเพราะ
ใช้อะไรอ่ะ
นี่ไงแปะฝุ่นไง
อ๋ออันนี้ ที่แปะฝุ่นหมายถึงว่าเอาฝุ่นออกใช่ไหม จับอย่างนี้ป่ะ นี่ใช่ไหมลูก นี่เหรอ นี่เหรอ
ตรงไหนคิดว่ามีฝุ่นก็แปะ
ไม่น่าจะมีแล้วนะ แม่คิดว่า
ก็เอามาแปะไว้ตรงนี้
ไม่น่ามีนะ ฝุ่นมันจะมาจากไหนอะเช็ดไปแล้วอะ
ก็มาจากผ้า
อ๋อจากผ้า ก็มีมาให้เราก็ใช้เนาะ
นี่ไงผ้าเปียก
ก็มีมาให้เราก็ใช้
ไม่มีฝุ่นแล้ว
จริงเหรอ
มั้ง
อันนี้
เอาแปะไว้ตรงนี้ก่อน
แปะไว้ที่เดิม เสร็จแล้วมีอะไรอีก อันนี้นะคะกระจก กระจกจะเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีการแกะนะคะเราจะต้องดึงตัวนี้ ดึงตัวนี้ลงข้างล่าง ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ มือเราจะต้องจับอย่างนี้ จับ แล้วก็ ดึงตัวนี้ลงข้างล่าง แล้วเรามือเราห้ามแตะโดน จะขอดึงออกกันนะ นี่ เป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ
ติดเลยอย่าฝุ่นเข้าอย่าฝุ่นเข้า
มือเราต้องจับอย่างนี้นะคะ ติดเลยเดี๋ยวฝุ่นเข้า <laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ทำ
ดีๆนะคะ
แต่ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นรูสิลูก ยังไงดี
ตัดภาพไปตอนตัดเลย
ไม่เห็นตรงจอวิธีการถ้าไม่เห็นเขาบอกว่าให้เปิดกด
ไม่เปิดอะไรหนูปิดเครื่องไป
เอาปิดเครื่องทำไมล่ะเอาเปิดเครื่องก่อน เขาบอกว่า ให้มีแสงตรงหน้าจอออกมานะคะให้มีแสงตรงหน้าจอ
เนี่ยมีแล้วมีแล้วนี่
ให้มีแสงตรงหน้าจอออกมาแล้วเราก็จะเห็นนะคะแต่แป๊บนึง
นี่มันมีแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะไม่เห็นไงลูกเห็นตรงรูเวลาเราถ่ายรูปไง เดี๋ยวต้องให้แสงตรงหน้าจอออกมาก่อน ไม่ต้องปิดเครื่องก็ได้เปลี่ยนแค่กระจก แป๊บนึงนะคะ นี่ แบตก็จะหมดด้วยโอ้ my god
<laughs>
แล้วมันก็จะเห็นตรงนี้แม่ลูก ตรงเนี้ย เนาะ จะยากหน่อยนะคะตอนนี้เราเปลี่ยน เราไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะแล้วก็ หน้าจอเอาไฟส่องนิดนึงนะคะ เอาให้ตรงค่ะ นี่เต็มจอแล้วเหรอลูก
เต็มแล้วอันนี้ก็เต็ม
ก็เต็มแล้วเหรอ เราต้องดูนะคะให้มัน พอดี
ดีแล้ว
ดียังอ่ะ
อย่าเลื่อนอย่าเลื่อน
ตรงนี้นะ วิธีการก็คือเราค่อยๆลง ลงเลยนะ
ไปเลย
ตรงแล้วเหรอ
ปล่อยไปเลย
เอาผ้ามาลูด แล้วก็จะผ้าลูดเลยนะ วิธีการเราจะต้องทำตัวข้างบนก่อนเนาะ แล้วค่อยๆนะคะค่อยๆ ตรงอยู่เนาะ
ไม่ตรงไม่เป็นไรหรอก
ตรงไม่เป็นไรหรอก
ดูสิ
ได้แล้วค่ะเสร็จแล้ว ซื้อมาเปลี่ยนเองได้แล้วนะคะ ว้าว
จอสาดปุ๊บวิ่ง
เสร็จแล้วค่ะทุกคน
ดูนี่มองไม่เห็น
เนี่ยดูดิ อุ้ย ไหน ดูด้านข้างอ่ะอุ้ยไม่เห็นค่ะ อันนี้คือจอกันเสือกนะคะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะคนอยู่ข้างๆนี่จะไม่เห็นว่าเรา ทำอะไรอยู่ แต่ถ้าตรงก็จะเห็นเนาะแต่แบบนิดนึงอ่ะนิดนึงก็จะไม่เห็น นี่ ราคาเท่าไหร่นะที่เราซื้ออ่ะ
ไม่รู้หนูไม่ได้ซื้อเห็นไหม
ไม่ถึง100ค่ะไม่ถึง100สั่งมาแค่สองวันเองเนาะ สั่งวันไหน
คุ้ม ค่ะ
วันเสาร์หรือวันอาทิตย์ วันนี้วันจันทร์ มาถึงแล้วเย้เราได้แล้วนะคะ กืดค่ะโอเค
ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยน ฟิล์มโทรศัพท์แล้วค่ะ จากที่แตกๆนะ
เอาแตกเชียวดิ
ติดมาด้วย
ไหน <laughs> ลองนี้ลองจับมันไม่ค่อยเห็นอะ อ๋อ นี่ไง แตกแล้ว ดูอันใหม่สิคะ
มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
หรอ
เพราะมันยังใช้ได้อยู่
อืม อ้าวงั้นก็เปลี่ยนกลับไปใช้อันเดิมก็แล้วกัน ดีไหม ฟิล์มนี้เป็นฟิล์มอะไรคะ
ฟิล์มกันมอง
ฟิล์มกันมอง เวลาเราดูคนเดียว อ๋อ ด้านข้างจะไม่เห็นใช่ไหม อืมข้อดีคือคนอื่นจะแอบมองไม่ได้
ใช
อ๋อ
่
ดีไหมคะ
แต่อันนี้มันอันนี้ฟิล์มก็ดีนะ แต่ว่ามันกันนี่ได้ มันกันกระแทกฟิล์มเนี้ย
กันกระแทกใช่ไหม
กันโดนจอ
อ๋อ
กันดีนะตกหลายรอบแล้ว แตกอยู่แค่นี้แหละ
คราวหน้าก็พยายามนะลูก เพราะว่าไม่รู้ว่าฟิล์มอันนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน
นี่เขาก็มีเขียนอยู่นะว่ากันกระแทก แต่ว่า
อืม
ไม่ตกดีกว่า
ใช่ ถ้าตกแล้วจะเป็นไงคะ
เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งตก
เอ้า
เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุนิดหน่อย
อืม ดูแลหน่อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ฝากช่องสิคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Krujoy Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ